วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของชาวโคราชค่ะที่ได้รวมพลังกันแสดงความรักชาติยืนตรงเคารพธงชาติหน้าเสาธงเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยค่ะ เช้าวันนี้นะคะ 30 กันยายนที่บริเวณเสาธงหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เป็นประธานอัญเชิญธงชาติไทยเพื่อประกอบพิธีเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยพร้อมกับได้ร่วมกันยืนตรงเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย โดยมีอาสาสมัครรักษาดินแดนได้ทำพิธีชักธงขึ้นสู่ยอดเสาซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจจิตอาสาและประชาชนร่วมกันร้องเพลงชาติไทยอย่างพร้อมเพรียงค่ะ ทั้งนี้เนื่องด้วยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกำหนดให้ทุกวันที่ 28 กันยายนของทุกปีเป็นวันพระราชทานธงชาติไทย โดยได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน ปี 2560 ทำกันเป็นวันแรกไม่ถือเป็นวันหยุดราชการเพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชาติเป็นการน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยและระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะคุณค่าของเพลงชาติไทยนั้นเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งนึกคิดของคนไทยให้เกิดความรักชาติความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและให้พี่น้องชาวไทยนั้นหวงแหนแผ่นดินไทยค่ะ